มาดูวัยรุ่น
เดี๋ยวเอจะมาแล้ว ไปเถอะ
เออ มาดูวัยรุ่น เออ มึงจะเอามีดมาฝั่งนี่วะ นี่ วิธีการเลาะคะน้า อันนี้เลาะคะน้า
มีแต่คนดังในตลาด
เออ มีแต่คนดังในตลาด เอาวิธีเปิดหัว 3 นาทีพอ จบ 3 นาทีพอ เออ ไป
ไปเถอะ พอแล้ววะ เอา
เออ เจ้าทุกมุม โอ้ พัดลมลายตาว่ะ เนี่ย เพิ่มพัดลมให้เขาด้วยดิ
จะเสร็จไหมนะวันนี้
เสร็จ เสร็จ เสร็จ
โอ้ เร่งไหนเนี่ย
เสร็จ เร็ว เออ
เร่งก็เร่งได้
ไปดูเอาในเพจ วัยรุ่นฟันหลอ
ติดตามตอนต่อไป
เออ
งานผมไม่รู้อะ
ไอ้เจมส์วัยรุ่นอะไรนะ วัยรุ่นอะไรนะ
วัยรุ่นฟันหลอ
เฮ้ย วัยรุ่นฟันหลอ โอ้โห แม่ง
เขาเรียกวัยรุ่นฟันน้ำนม
เฮ้ย วัยรุ่นฟันน้ำนม นี่ ซีกที่สอง โอ้โห กูต้องเจอดราม่าไม้แน่เลยเนี่ย เออ เจอดราม่าไม้แน่เลย ไม้เป็นยังไงไม่รู้เลย เออ เออ เออ
แล่หมูด้วย กัดฟันด้วย บอกดิ
กัดฟันมาเลย เฮ้ย เฮ้ย มาดูเด็กมังกร นี่ นี่เด็กมังกร นี่ นี่เด็กมังกร เฮ้ย มึงอย่าหันหน้ามาดิ นี่เด็กมังกรแล่ซีก เออ
โทรศัพท์ได้กลิ่นได้ไหม
ฮะ ได้กลิ่นมังกรไหมในโทรศัพท์ <laughs> เออ ได้กลิ่นมังกรไหม นี่ โอ้โห สวยงาม มาดูซีกนี่ มาดูซีกนี่ แล่ซีก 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 นี่โห แล่แบบให้อร่อย นี่ สวยงาม สวยงาม ได้ทุกราคานะ เราได้ทุกราคา <laughs> เราได้ทุกราคา เออ ไอ้ซอยแผ่น ไอ้ซอยแผ่นนี่
หมดแล้ว
โอ้ย หมดแล้วไวอะวะ โอ้ย หมดไวไป ให้เปิดหัวได้สวย เปิดหัวหมูสวย เออ
เอาเปิดเนื้อไหมล่ะ
เออ
เปิดเนื้อ
วิธีการแล่ติดเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะได้หมด
วิธีการแล่ติดเนื้อเยอะ
เอาจะไปพูดอย่างนั้นวะ โอ้ย
แล่ให้อร่อย วิธีการแล่ วิขายยังหุยเนี่ยมาทั่ว
เออ ถ่ายที่ผมไม่มี
เออ ดูซีดานเลยเหรอ โอ้โห สวยงาม โยน วิธีการโยนซีกนี่ ไปไป อันนี้โยนข้างหลัง ไปไป หนีแล้ว 3 นาทีแล้ว